นะคะเอาละค่ะจากเรื่องของงานในอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะเราไปดูกันที่เรื่องราวของการท่องเที่ยวแบบจิตอาสาในช่วงเที่ยวคิดทำซึ่งเป็นช่วงประจำรายการของเราทุกวันศุกร์นั่นเองนะคะก็จะพาไปติดตามค่ะบรรยากาศกิจกรรมการเรียนรู้นะคะของน้องๆจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะในชื่อตอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากภูผาสู่ทะเลค่ะตอนที่แล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามการเรียนรู้เรื่องราวของการอนุรักษ์ปะการังในท้องทะเลนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลระบบนิเวศวิทยาทางน้ำกันไปแล้วมาวันนี้ค่ะน้องๆกลุ่มวอลันทัวร์ของเรานะคะกำลังจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างวัดโรงเรียนและก็ชุมชนนะคะจะเป็นอย่างไรค่ะคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะในช่วงของเที่ยวคิดทำค่ะ
True Vision โดย ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ร่วมกับศูนย์สื่อความหมายธรรมชาติ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย องค์การสหประชาชาติ สนับสนุนโดยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน บริษัทนิสสันประเทศไทยจำกัด พี แอนด์ จี และ เอ็น ซี Group
การเดินทางเรียนรู้ยังพื้นที่ต่างแดนของตัวแทนเยาวชนชาวเขาบ้านแม่ตื่นและโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการลำลูกกาได้รับการอำนวยความสะดวกด้านที่พักจากโรงเรียนชลบุรีสุขบด แต่ที่นี่คงไม่ใช่เพียงที่พักผ่อนหลังจากต้องทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาทั้งวันเท่านั้นวันรุ่งขึ้นน้องๆจะได้เจอกับตัวแทนเยาวชนเจ้าของพื้นที่รวมกลุ่มกลายเป็นสมาชิกเที่ยวคิดทำสามภาค และได้แนวคิดดีๆด้านการเรียนการสอนที่แฝงอยู่เบื้องหลังภาพภายนอกซึ่งอาจจะไม่แตกต่างกับโรงเรียนอื่นค่ะ ช่วงสายของวันใหม่บรรยากาศโรงเรียนยังคงไม่ค่อยคึกคักค่ะเพราะยังอยู่ระหว่างปิดภาคเรียน แต่ก็ได้คณะอาจารย์และนักเรียนบางส่วนจากโรงเรียนแห่งนี้ตั้งใจเดินทางมารับอาสาเป็นเสมือนไกด์ท้องถิ่นโดยได้อาจารย์กมลพัฒน์ทิพยไกรสอนโชติผู้อำนวยการโรงเรียนชลบุรีสุขบดเป็นหลักในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้ เริ่มต้นกับการพูดคุยถึงหลักการเรียนการสอนที่วันนี้เดินมาถึงเส้นทางเดียวกันคือให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนมุ่งหวังให้เกิดความหวงแหนและเห็นคุณค่าในท้องถิ่น
โรงเรียนชลบุรีสุขบดเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนมัธยม แห่งแรกในจังหวัดชลบุรีเป็นโรงเรียนที่เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวจังหวัดชลบุรีการเรียนการสอนของโรงเรียนของเราเนี่ยเราเรา มีความพร้อม ในหลายด้านเนื่องจากว่าโรงเรียนเราเป็นจังหวัดเราเป็นจังหวัดใหญ่ที่มี เเศรษฐกิจค่อนข้างดีทีนี้อยากจะถามลูกๆที่มาจากโรงเรียนแม่ตื่นว่าโรงเรียนของหนูเนี่ยของลูกเนี่ยได้มีจัดการเรียนการสอนแบบใดเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนชลบุรีสุขบด
ค่ะโรงเรียนของหนูนะคะในการเรียนการสอนก็จะมีตามกลุ่มสาระค่ะคล้ายๆกัน แต่ว่าก็จะมีการแบบว่าสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติเข้าไป การอนุรักษ์ต้นน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็จะให้นักเรียนนะคะได้ปฏิบัติเอง อย่างเช่น วันนี้ใช่ไหมคะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็จะให้นักเรียนมปลายนะคะมาศึกษาธรรมชาติ แล้วก็นำมาปรับใช้กับชีวิตบ้านเราเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็แบบเป็นคนต้นน้ำด้วยใช่ไหมคะเราก็จะมีการอนุรักษ์ต้นน้ำไว้ให้ว่าคนปลายน้ำเราได้ใช้น้ำอย่างสะอาดเนี่ยค่ะ ก็จะมีการใช้ธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเรียนด้วยเนี่ยค่ะ
ค่ะแต่ของโรงเรียนชลบุรีสุขบดเนี่ยเรื่องเรื่องการอนุรักษ์เราทำโดยการอนุรักษ์ป่าชายเลนป่าชายเลนเนี่ย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นชลบุรีเนี่ยจึงเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เป็นที่มีอาหารทะเลค่อนข้างสมบูรณ์หนูคิดว่าการที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียนโรงเรียนชลบุรีสุขบดเนี่ยหนูได้อะไรกลับไป
บางสิ่งที่โรงเรียนเราไม่มีค่ะ แล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนกันค่ะ
จากนั้นทางผู้อำนวยการนำเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญสุขบทผู้ก่อตั้งให้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของเยาวชนและสำหรับเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนรวมถึงวัดเขาบางทรายซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแหล่งเรียนรู้ค่ะ
ปัจจุบันนี้ชลบุรีสุขบดมีอายุถึงร้อยกับห้าปีซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมที่เก่าที่สุดในจังหวัดชลบุรีที่เราจุดประสงค์ของเราที่เราก่อสร้างเนี่ยเนื่องจากว่าเพื่อเทิดพระคุณของท่านที่ ก่อสร้างโรงเรียนให้เราแล้วก็ตั้งโรงเรียนให้เรานะคะ ซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์ยาวไกลในการก่อสร้างโรงเรียนมัธยมให้เราตั้งร้อยห้าปีผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็เพื่อที่ให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้เป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ภายนอกและก็ภายในโรงเรียนให้ประชาชนทั่วไปได้มากราบสักการะท่านเพื่อ ระลึกถึงพระคุณของท่านแล้วก็เพื่อจรรโลงศาสนาต่อไป จะมีหนังสือเก่าๆค่อนข้างเยอะนะคะของของสมเด็จนะคะ แล้วก็ทาง ยุว ยุวพุทธนะคะของจังหวัดชลบุรีได้สร้างจัดทำหนังสือสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ขึ้นเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้จักว่าสมเด็จนั้น ได้มีพระคุณต่อชาวจังหวัดชลบุรีอย่างไรนี่เป็นการน้ำชา เคยเห็นไหมลูก อันนี้เป็นของชาวจีนของเก่านะคะที่เรานำมารวบรวมเพื่อที่ให้ให้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนจะจับดูได้เนี่ยลูกจะจับเงินพวกนี้ก็จะแพงเพราะว่าจะลายแกะกันแกะลายเนี่ยจะต่างกันออกไป ค่ะ
ประประมาณครับอายุประมาณเท่าไหร่แล้ว
อายุอันนี้เป็นร้อยปี อันนี้เป็นร้อยปี โบราณทำแบบเนี้ยแต่หนูจับหนูจับดูหนูจับดูทั้งหมดเลย จับดูว่าหนักไหม
โอ้
หนักไหม เออหนักแต่คนโบราณเวลาจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะทำไว้ให้มันคงทนถาวรมันน่าจะหนัก เพราะฉะนั้นทองเหลืองยิ่งหนักยิ่งมีค่า
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างบ้าน วัดและโรงเรียน ที่เป็นภาพสะท้อนแฝงให้เห็นว่า แต่ละบทบาทล้วนมีความสำคัญต่อกัน และต่างเห็นคุณค่าระหว่างกัน เริ่มจากวัดที่เป็นสื่อกลางของการศึกษามาแต่อดีต โรงเรียนเป็นเสมือนคลังผลิตบุคลากรคุณภาพออกสู่สังคม และได้ชุมชนเป็นพลังกลับมาทนุบำรุงพื้นที่สาธารณประโยชน์ นั่นหมายรวมถึงวัดและโรงเรียนนั่นเอง ซึ่งการดำรงบทบาทของแต่ละความรับผิดชอบ ปลายทางจะนำไปสู่ชุมชนและสังคมที่เข้มแข็ง ช่วงท้ายสมาชิกเที่ยวคิดทำจากโรงเรียนชลบุรีสุขบดนำเพื่อนใหม่เที่ยวชมความสวยงามของวัดเขาบางทราย แหล่งเรียนรู้ในชุมชนใกล้โรงเรียนค่ะ ช่วงท้ายนี้เราขอลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศของการแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างเยาวชน และภาพของวัดที่เป็นสื่อกลางสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนชุมชนสังคมได้เป็นอย่างดี และเราขอขอบคุณทุกพันธมิตรที่เดินทางร่วมสร้างบรรยากาศของการให้ด้วยกันมาโดยตลอด รวมทั้งคุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมของเที่ยวคิดทำรวมถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook วอรินทัวร์เที่ยวคิดทำค่ะ ไฮไลท์ตอนหน้าร่วมสัมผัสบรรยากาศเย็นสบายของท้องทะเลไปพร้อมๆกับสมาชิกเที่ยวคิดทำและรอยยิ้มของเด็กชาวเขากับการได้เห็นทะเลในภาพจริงครั้งแรกไม่ใช่จินตนาการอีกต่อไป นิสสันพาสมาชิกเที่ยวคิดทำมาอยู่ที่โรงเรียนชลบุรีสุขบดเพื่อมาเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างวัดโรงเรียนและชุมชนที่จำเป็นต้องดำเนินไปอย่างเข้มแข็งซึ่งจะเป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญของสังคมค่ะขอบคุณนิสสันพันธมิตรของเราค่ะ